สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ มาพบกับแม่เพนอีกแล้วเนาะค่ะ เป็นคลิปที่สองของวันที่ ห้า กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด มือนี่เนาะ คลิปนี้หลังจากแม่เพนนำเสนอแนวทางลาวพัฒนาของสี่เซียนไปแล้วเนาะ คลิปที่สองนี้ก็จะพา เอฟ ซี ทางช่องมาตามเอาแนวทางฮานอยของวันที่ ห้า กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ของสี่เซียนกันต่อเลยเนาะค่ะ กะก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางแม่เพ่นก็ขอฝาก เอฟ ซี ทางช่องด้วยนะคะ ผู้ใดอยากจะอุดหนุนครีมนะคะนี่ค่ะ ชุดเฮ็ดให้หน้าเด็กนุ่มนวลนะคะ สบู่สีขาว ส่วนสบู่สีส้มผู้ใดที่มีอ่าปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำเนาะค่ะ ต้องใช้สบู่สีส้มนะคะ เอฟ ซี ส่วนผู้ใดที่บ่มีฝ้าบ่มีกระบ่มีจุดด่างดำต้องการให้ลดริ้วรอย ต้องการให้หน้าเด้งหน้าเด้งหน้าเด็กเนาะค่ะ ดูผิวเหมือนก้นเด็กก็ให้ใช้สบู่สีขาวนมข้าวนี่เด้อเนาะ ส่วนตัวครีมครีมจะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เอฟ ซี ค่ะฝากด้วย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทจ้า ส่วนแคลเซียมเนาะค่ะ แคลเซียมและยาบำรุงสายตา นี่ค่ะ แคลเซียม นี่ค่ะ แคลเซียมเนาะผู้ใดที่มีอาการปวดหลังปวดเอวปวดแข้งปวดขาเนาะเกี่ยวกับกระดูก เอาตัวนี้ไปใช้ได้เนาะ เพราะว่าแฟนของมดเนาะค่ะ เป็นกระดูกอ่าเป็นอ่ากระดูกทับเส้นเนาะค่ะ เพิ่นไปหาหมอสกลทุกๆอาทิตย์ นอนบ่ได้ค่ะ ปวดแห้งก็เลยกินตัวนี้ใส่ก็เลยดีก็เลยนอนหลับได้เนาะอาการก็ต้องกินยาตัวนี้ไปพร้อมกันแล้วก็ให้คู่ควบคู่กับการรักษาของหมอไปพร้อมกันค่ะ เอฟ ซี เนาะบ่แม่นว่ากินยาตัวนี้แล้วจะหายเลยเด้เนาะต้องคู่กับการรักษาบำบัดไปพร้อมกันค่ะเนาะอันนี้ก็ห้าร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี แคลเซียมมีหกสิบเม็ดค่ะเนาะแล้วก็ยาบำรุงสายตาค่ะ ผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องสายตาฝ้าฟางมั่วเนาะค่ะ หรือว่าต้อกระจกหรือว่าต้อเนื้อที่ว่ายังบ่ถึงขั้นรุนแรงค่ะ เอาไปลองใช้ดูเนาะเอาไปลองใช้ดูค่ะ เพราะว่าหลายๆคนเพิ่นทักมาว่าก็ดีขึ้นค่ะเนาะดีขึ้นให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปลองเบิ่งเพราะว่าจะบ่มีผลข้างเคียงหยังเป็นอ่าสมุนไพรเนาะค่ะจากผลไม้หลายๆชนิดแล้วก็น้ำมันตาปลาเนาะน้ำมันงาดำนี่ค่ะ อยู่นี่หมดค่ะสารสกัดเย็นจากผลไม้หลายๆชนิดเนาะยาบำรุงสายตาค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะช่วงนี้ค่ะเฝ้าจัดเฝ้าสั่งจองมาเด้อเนาะผู้ใดมีปัญหาเรื่องสายตาค่ะ แล้วก็ครีมกันแดดจิตภักดีเนาะนี่ค่ะแม่เพนใช้อยู่ทุกวันค่ะนี่ค่ะหลังจากใช้ครีมกลางวันของชุดนี้แล้วเนาะแล้วก็มาใช้ตัวนี้ตัวเดียวจบกันแดดผสมรองพื้นเนาะค่ะของลายจิตภักดีค่ะสามร้อยบาทค่ะผู้ใดสั่งจองมาแม่เพ็ญจะจัดส่งให้ทันทีเลยค่ะอ่ามีมี เอฟ ซี แม่เพ็ญคนหนึ่งเพิ่นใส่เพิ่นสั่งจองไปสองหลอดก่อก่อนๆที่แม่เพ็ญเอามาสั่งเนาะเอามาใส่เพิ่นว่าใช้ดีอยู่เพิ่นก็เลยหมดแล้วเพิ่นสั่งมาอีกค่ะเนาะนี่ค่ะมันจะเฮ็ดให้หน้าเฮาชุ่มชื้นเนาะค่ะแล้วก็บ่โบ๊ะเนาะบ่ขาวโบ๊ะแหมบ่เป็นขาวโบ๊ะคือแป้งน่ะเนาะมันจะช่วยกันเฮ็ดให้หน้าบ่แห้งกร้านค่ะเอาฝากด้วยค่ะยังบ่หายดีคักเนาะเสียงก็จะเป็นเอิบๆเด้อยังบ่หายดีคักค่ะทั้งคลิปฝากด้วยนะคะ เอฟ ซี ตามเบอร์ขึ้นหน้าจอเลยค่ะแล้วก็อยากจะสั่งจองเนาะบูชาค่ะเบี้ยแก้กำไลยกของหลวงปู่ศิลาเนาะรุ่นแรกค่ะเบี้ยแก้รุ่นแรกที่มีเชือกทักเนาะค่ะที่มีเชือกอ่าสินทักก็ทักสั่งจองมาได้ค่ะรุ่นแรกค่ะเบี้ยแก้รุ่นแรกรุ่นอ่าและกำไลหยกรุ่นแรกเนาะผู้ใดอยากจะสั่งจองบูชาก็เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะค่ะก็สั่งจองมาได้ค่ะแต่ว่าคันโทรมาแม่เพ็ญบ่รับก็ขอโทษขออภัยนำเพราะว่าบางเทื่อยากงานอัดคลิปอยู่เนาะแล้วก็หรือว่าบางเทื่อก็กำลังตัดต่อคลิปกำลังโหลดคลิปจังซี่นะจะบ่ได้รับสายนะคะก็ขอโทษขออภัยไปทาง เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขฮานอยนำกันว่ามื้อนี้ซีเซียนจะได้ตัวใดมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องค่ะขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยรัวๆค่ะเอานี่เนาะค่ะ เอฟ ซี มาเบิ่งผลแนวทางฮานอยกันต่อค่ะเนาะหลังจากพูดคุยกับแม่เพ็ญมายาวนานแล้วค่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องคงจะเบื่อหน่ายแม่เพ็ญแล้วมาเบิ่งผลฮานอยวันเมื่อวานนี้เนาะวันที่สี่เนาะผลนอยพิเศษบนออกที่ห้าสองหนึ่งล่างออกที่หนึ่งห้าส่วนนอยปกติบนออกสามหนึ่งสามล่างออกสองสองค่ะส่วนนอย วี ไอ พี บนออกแปดหกสองล่างออกแปดห้านะคะ เอฟ ซี เอามาเบิ่งผลงานของแต่ละเซียนเมื่อวานนี้ค่ะเอาแม่นบ่ล่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะอันนี้วันที่ห้าแล้วนะเนาะแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวแม่เพนหาแนวทางฮานอยเมื่อวานอยู่ใส่นออยู่ใส่นออยู่นี่ค่ะอ๋อนี่ค่ะเดี๋ยวเนาะ ใจเย็นๆนะคะ เอฟ ซี แม่เพ่นกะหลงหนาหลงหลัง เป็นอัลไซเมอร์แล้วยังบ่ทันเฒ่าเทื่อเนาะ <laughs> เอามาเบิ่งของเซียนเชียงใหม่ค่ะ เซียนเชียงใหม่ให้มาเมื่อวานนี้ฮานอยสี่กับแปดตัววิ่งตัวรูดมาตัวรองเนาะค่ะแปดแต่ว่าบ่มีแปดหาเนาะจับคู่บ่เข้าค่ะเข้าตัววิ่งตัวรูดตัวรอง แต่ว่าจับคู่บ่เข้าส่วนของพี่พหัสเมื่อวานนี้ฮานอยสามกับหก สามกับหกมาทั้งสองตัว จับคู่เขาที่สามหนึ่งหรือว่าหนึ่งสามบนของนอยปกติหนึ่งนอยเนาะค่ะ ส่วนหกก็บ่มีหกสองค่ะเนาะของพี่พหัสก็เขาหนึ่งน้อยค่ะ เมื่อวานนี้ส่วนตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัว ส่วนของเซียนโคราชเมื่อวานนี้ให้มาสี่กับห้าเนาะห้ามาค่ะตัวรอง ตัววิ่งตัวรูดมาตัวรองห้าเนาะจับคู่เขาที่ห้าหนึ่งหรือว่าหนึ่งห้านอยพิเศษเข้าหนึ่งนอยนะคะ เอฟ ซี มี เอฟ ซี ถามมาว่าอ่าให้เล่นจักน้อยแม่เพ่นว่าเป็นห้าน้อยร่วมเนาะค่ะ ผู้ใดที่บ่มีทุนหลายก็ให้สังเกตเวลาห้าน้อยออกเนาะให้สังเกตเอาค่ะ ส่วนของเซียนอุดรให้มาแปดกับเก้าตัววิ่งตัวรูดเข้าตัวเน้นแปดแต่ว่าจับคู่บ่เข้าคือกันเนาะนี่ค่ะ จับคู่บ่เข้าค่ะได้แล้วค่ะ ผลแนวทางฮานอยเมื่อวานนี้ก็พากันมาเอาตัวเลขของวันที่ห้ากรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดกันต่อเลยค่ะฮานอยวันนี้พี่พหัสให้มาวิ่งลูดบนล่างสองกับสามค่ะ ตัววิ่งตัวลูดวันนี้เน้นที่สองรองสามจับคู่ที่สองศูนย์ สองสาม สองแปด แล้วก็สองเก้า สามศูนย์ สามสี่ สามแปด แล้วก็สามเก้า เน้นที่สองศูนย์ สองสาม สองแปด และสองเก้านะคะ เอฟ ซี วันนี้ส่วนเมื่อวานนี้เนาะค่ะ พี่ประหัสให้วิ่งลูดสามกับหก ตัววิ่งตัวลูดเข้าทั้งสองตัวนี่ค่ะ เข้าทั้งสองตัวนะคะ จับคู่เข่าให้หนึ่งน้อยนะเมื่อวานนี้น้อยปกติค่ะ ส่วนวันนี้ให้มาสองกับสามตัววิ่งตัวลูดก็เน้นไปที่สองลองสามจับคู่ที่สองศูนย์ สองสาม สองแปด สองเก้า สามศูนย์ สามสี่ สามแปด และสามเก้า เน้นที่สองศูนย์ สองสาม สองแปด และสองเก้านะคะ เอฟ ซี ได้แล้วค่ะแนวทางฮานอยวันนี้ของพี่พหัสไปต่อที่ของเซียนอุดร วันนี้เซียนอุดรให้วิ่งลูดบนล่างฮานอยหนึ่งกับแปดนะคะหนึ่งกับแปดตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งลองแปดจับคู่ที่หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า แปดสี่ แปดเจ็ด แปดเก้า และแปดศูนย์ค่ะ เน้นที่หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด และหนึ่งเก้านะคะวันนี้เนาะของเซียนอุดรส่วนเมื่อวานนี้เซียนอุดรให้วิ่งลูดแปดกับเก้าตัววิ่งตัวลูดเน้นที่แปดเนาะก็มาที่แปดค่ะแต่ว่าจับคู่ให้โบเข่าค่ะเมื่อวานนี้ส่วนมื้อนี้ให้มาวิ่งลูดที่หนึ่งกับแปดตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งรองแปด จับคู่ที่หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า แปดสี่ แปดเจ็ด แปดเก้า แล้วก็แปดศูนย์เน้นที่หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด และหนึ่งเก้านะคะได้แล้วก็แคปหน้าจอสองเซียนกันไปก่อนค่ะของพี่พหัสและเซียนอุดรเนาะฮานอยแม่นๆวันที่ห้ากรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดวันนี้กันเด้อค่ะเนาะได้สองเซียนแล้วจะพาไปตามอีกสองเซียนเนาะค่ะ เดี๋ยวค่อยแคปหน้าจอสี่เซียนพร้อมกันท้ายคลิปนะคะ มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ฮานอยเซียนเชียงใหม่วันนี้ค่ะวิ่งลูดบนล่างสามกับแปดตัววิ่งตัวลูดก็เน้นไปที่สามรองแปดนะคะจับคู่ที่สามศูนย์ สามสอง สามแปด สามเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดเจ็ดและแปดเก้าเนาะวันนี้เน้นที่สามศูนย์ สามสอง สามแปดและสามเก้าเด้อจ้าเนาะ ของเซียนเชียงใหม่ค่ะส่วนเมื่อวานนี้เซียนเชียงใหม่ให้วิ่งลูดสี่กับแปดมาตัวรองเนาะตัววิ่งตัวลูดมาตัวรองแต่ว่าจับคู่ไหบ่เข่านะคะส่วนมื้อนี้กะไหมาสามกับแปดตัววิ่งตัวลูดเน้นที่สามรองแปดจับคู่ที่สามศูนย์ สามสอง สามแปด สามเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดเจ็ดและแปดเก้าเนาะเน้นที่สามศูนย์ สามสอง สามแปดและสามเก้าเด้อค่ะเนาะ ได้แล้วค่ะของเซียนเชียงใหม่ไปต่อที่ของเซียนโคราชค่ะวันนี้เซียนโคราชให้มาฮานอยวิ่งลูดที่หนึ่งกับสองตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งรองสองนะคะจับคู่ที่หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งแปด สองสี่ สองหก สองเจ็ดแล้วก็สองแปดนะคะเน้นที่หนึ่งสี่ หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดค่ะเนาะ ของเซียนโคราชค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้เซียนโคราชให้สี่กับห้าตัววิ่งตัวลูดมาตัวรองเนาะค่ะห้ามาสองน้อย แต่ว่าจับคู่เข่าให้น้อยเดียวเนาะก็คือน้อยพิเศษหนึ่งห้าหรือว่าห้าหนึ่งเนาะนี่ค่ะ ส่วนวันนี้ก็ให้มาที่วิ่งลูดหนึ่งกับสองตัววิ่งตัวลูดก็เน้นที่หนึ่งรองสองจับคู่ที่หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองสี่ สองหก สองเจ็ดและสองแปดค่ะเน้นที่หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดและหนึ่งแปดนะคะ ซี ได้แล้วก็แคปหน้าจอเอาสองเซียนกันค่ะแคปหน้าจอสองเซียนแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวค่ะ แคปหน้าจอเอาสี่เซียนพร้อมกันเลยเนาะ แคปหน้าจอจ้าได้แล้วแม่เพนจะจัดเรียงให้แคปหน้าจอสี่เซียนนะคะ อ่ะค่ะ มาแคปหน้าจอเอาสี่เซียนไปนำกันค่ะฮานอยเด็ดๆ วันนี้ของสี่เซียนเนาะค่ะ วันที่ห้ากรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดฮานอยวันนี้ขอให้เด้งบนดะบนล่างแล้วก็แตกทั้งสามนอยเด้อเนาะ วันนี้เฮงเฮงรวยรวยปังกังปังปังกันทุกคนเว้าผิดเว้าถือกับ เอฟ ซี เนาะวันนี้วันศุกร์มีแต่ความสุขสมหวังดังปรารถนาทุกอย่างค่ะ คลิปนี้แม่เพ่นกะ ขอกราบขอบพระคุณชื่อคือเก่านะคะ ที่ เอฟ ซี ทางช่องและเซียนทุกเซียนมีส่วนร่วมให้ช่องน้องคำแพง channel มียอดไลค์ยอดแชร์ทุกทุกมือทุกๆวันค่ะ อย่าลืมไลค์แชร์ให้รัวๆด้วยเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ